สารคดีส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิผู้พิการ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้เสนอเรื่อง เปิดตัวแอปพลิเคชันสำหรับผู้พิการ ปัจจุบันรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เป็นเครื่องมือสนับสนุนการพัฒนาประเทศ โดยมุ่งเน้นให้ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี ลดความเหลื่อมล้ำของสังคม สร้างโอกาสอย่างเท่าเทียม เพื่อสร้างสังคมและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนทุกกลุ่ม ให้มีความรอบรู้ สามารถเข้าถึง พัฒนา และใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลได้อย่างรู้เท่าทัน โดยกลุ่มคนพิการเป็นบุคคลที่ได้รับความสำคัญตามกฎหมาย ย่อมได้รับสิทธิเท่าเทียมในการดำรงชีวิต และการเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร เทคโนโลยีสารสนเทศ รวมทั้งบริการต่างๆ ดังนั้นเมื่อการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศมีความก้าวหน้า การยกระดับสิทธิความเท่าเทียมทางสังคม ก็ย่อมต้องได้รับการพัฒนาไปด้วยเช่นกัน ประกอบกับนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ได้กำหนดยุทธศาสตร์สำคัญในเรื่องการสร้างความเป็นธรรม และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม ส่งผลให้การเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร สารสนเทศ องค์ความรู้และบริการต่างๆ สามารถทำได้สะดวกมากขึ้น ผ่านช่องทางออนไลน์และแอปพลิเคชัน สำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช.ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนา และการนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องมือสนับสนุนการพัฒนาประเทศในทุกมิติ โดยเฉพาะกลุ่มคนพิการและผู้ด้อยโอกาส เพื่อมีทักษะความรู้ความสามารถ ความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มุ่งเน้นการลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อให้เกิดการพัฒนาสังคมแห่งความเท่าเทียม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ให้แก่คนพิการและผู้ด้อยโอกาส สามารถสร้างรายได้สร้างงาน และสร้างอาชีพได้ในอนาคต โดยแอปพลิเคชันใหม่ที่เปิดตัวได้แก่ หนึ่ง Service for All ระบบศูนย์รวมการบริการจากคนพิการทุกประเภท สอง e-Mart for All ระบบ e-commerce เพื่อสนับสนุนการซื้อสินค้าจากคนพิการทุกประเภท และ สาม Show for All ระบบศูนย์รวมการแสดงความสามารถจากคนพิการทุกประเภท พร้อมได้มีการทดลองใช้แอปพลิเคชันสำหรับคนพิการโดยครอบคลุมกับความต้องการ ความพิการ เจ็ด ประเภทประกอบด้วย ความพิการทางการเห็น ความพิการทางการได้ยิน ความพิการทางการเคลื่อนไหว ความพิการทางการเรียนรู้ ความพิการบกพร่องทางจิต ความพิการทางสติปัญญา และออทิสติก โดยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวผ่านทางระบบ iOS และ Android เพื่อให้ความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้คนพิการสามารถเข้าถึงบริการผ่านระบบดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงเป็นการสร้างโอกาสและสร้างรายได้ให้กับคนพิการ นำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่และขยายผลให้เกิดการรับรู้ในกลุ่มเป้าหมายอื่นๆต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลบทความดีๆจากเว็บไซต์ บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม